ชะตา สิ้นค่า ทุกเส เขา เมื่อถึง คราวรับครองคงเป็น เวรกรรม คงเป็นเวรกรรมมาตามเกาะ เมื่อตอน เฉพาะเหมาะเม็ง ต้องสิ้นยศ หมดสบายอีกทาง หัวใจ ถูก ต้องกลายเป็นนกนรกมาแซง มันถูกเซง แสนเซง ว่าโถ พอรม พอทอง โถใหญ่ มาครองคู่เทียม พวกมันช่างโหดช่างเหี้ยม มันคอย จะเตรียมข่มเหง อยากกลับ สถานถิ่นที่ แต่ต้องบิน นอน หายใจ ก็เอื่อยเหนื่อยอ่อน กลัวจะถูกตอนเทงเตียง ต้องยืนสะอื้นคืนเอื้อม นึกแล้ว ก็เอื้อม ตัวเอ
นี่เวรหรือกรรมที่สร้างมาวิญญาณของจันฉายเข้าสิงร่างของแม่นกสีชมพูเมื่อดวงวิญญาณของนกสีชมพูหลุดหายไปแต่ดวงวิญญาณจันฉายกลับเข้าสู่ร่างแม่นกสีชมพูท่านผู้ชมทุกท่านครับดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของจันฉายเข้าสิงร่างแม่นกสีชมพูแล้วก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้านภาอากาศ
ง
สายตานั้น เหลือแปลเห็นไปเรื่อยๆดูแผ่นดินที่เคยอยู่แผ่นดินที่เคยนอนหรือนี่เป็นเพราะเวรกรรมของจันฉายที่สร้างไว้บทบาทการแสดงที่สำคัญจากนางเอกดวงใจดารา รับบทบาทเป็นแม่นกสีชมพู และแล้ว แม่นกสีชมพูก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้านภาอากาศด้วยทันใด แต่ก็ยังอะไรร่างเดิมของนาง ท่านผู้ชมทุกท่านครับจึงปรากฏ